ว่าเราไม่เห็นต้องคุยกับพี่สาว ทีนี้เจ้าของร้านมาเป็นลาวเด็กลาวขายอาหารตามสั่ง ทีนี้ผัวคนนี้นะคะ ที่ขายอาหารเนี่ยเขา ให้คนแทงแทน
พ่อนอนอยู่กับพื้นแล้วยิงผมในปากคอผมไม่จับมีด
ลูกชายได้ไปช่วยเนี่ยอุตส่าห์ไปดึงด้วยจ้าแค่นั้นเอง เขาก็เลยมาจ้วงแทงต้องแทงแฟน เนี่ยคนนี้เขาขายข้าวมันแทงทอดตัวเขาเองเขาไปเป็นลูกจ้างมา ทีนี้เราไปวางโต๊ะตรงนั้นเขาเราก็ไม่มีอะไรแฟนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเลยนะคะมาจ้วงแทงว่า มือแต่เด็กคนนี้มาดึงเราออกมันกระชากเราซึ่งเราเป็นผู้หญิง เนี่ยมาดึงเราให้เขามาให้แฟน
เดินมาหาเรื่องแม่ผมผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องเดินไปหาเอ้าเฮ้ยนี่แม่กูนะเอ้าผมก็ต้องป้องกันตัวถูกไหมฮะก็นวลเนียนวลเนียตรงนี้มีดมาพอจับมีดตั้งแต่ร้านนู้นมานะมันเดินมาแทงผมเลย หาเรื่อง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ก็ไม่
ค่ะทีนี้ลูกขายกำลังจะไปทำเนี่ยเขาเรียกตัวเราก็บอกว่ามาขายเล่นๆว่าตัวเองไม่ทำ
ว่าคนขายตั้งแต่ขายไปก่อน แสดงว่าคนตาย ลูกค้า ใช่ไหมน้องน้องครับ ครับ ลมนี่
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ จะเป็น
ทราบค่ะ เราเห็นแค่คลิปเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นตัวเอง